เอาจิ้มอันนี้ครับ ขอบคุณครับอืม
อื ม
บริการแบบปัจจุระดับประทับใจ
ย่าย่าโอเค ไป เราจะไม่ทำให้พลาดเหมือนเจฟ
อ๋อโอเคครับ
อืม
ล็อบสเตอร์ออกเลย Special Effect นะนี่ครับผม อันนี้เป็น mango ครับผม จะเป็น
มะม่วง
ต่อมุกต่อมุกได้
อ่ะอย่างเช่น
อะอย่างเช่น mango
มะม่วง
เอ๊ะ สีเหลือง มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
เยลลี่ เยลลี่อะไร
ปีโป้
มีด
อีโต้
อ้าว
อังโล
เต่าอังโลคืออะไร
พอเหอะนะ
ถ้าอย่างขาวเนี่ย
พอเหอะ โอโม
เออ อ่ะกินเถอะ ผมเริ่มเลี่ยนละ ผมเลี่ยนเลี่ยนจากบุ๊กเนี่ยแหละ
อยู่ตรงด้านนู้นนะคะ ที่เป็นส้มก็มีค่ะ
นะคะ มางั้นเราขยับมาดูกันต่อเลยดีกว่า
อืม แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ยังไม่ยอมไป
อ๋อโอเค
ตัวนี้ตัวชิมค่ะเป็นช็อกโกแลตทั้งก้อนเลยค่ะ
อ๋
ก็คือลูกค้าสามารถหยิบ
อืม
taste ได้เลย
อ เนี่ย
แล้วคือหยิบชิ้นใหญ่ด้วยนะ
นะครับ
อืม
อืม
ส่วนมาเมโลก็ทำเองทุกอย่างเลยนะคะคือในนี้ใช่มาเมโลก็ทำเองค่ะ
อร่อยมาก อันนี้เหรอคะ อันนี้คือมัชเมลโล่สวยมากนึกว่าแบบของตั้งโชว์ รูบี้หน่อย
มันมันรสชาติไม่เหมือนช็อกโกแลตเลยครับ มันเหมือนคาราเมลอะไรบางอย่าง
มันเป็น milk ค่ะตัวนี้
อ๋อ มันเป็น milk แบบหลายแบบกี่เปอร์เซ็นต์แบบเยอะมากๆเลยใช่ไหม
milk อะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่
อืม
สี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าบางท่านไม่ชอบทานหวานก็จะรู้สึกว่าหวานมาก
อืม ไม่แต่ผมชอบมากเลยครับอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อืม
คือของเราจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะเช่น
ครับ
อืม
ไวน์ที่อื่นจะใช้ ยี่สิบเก้า มันจะมีความหวานที่ว่าโดดมาก
ค่ะ
แต่คือเราใช้
อืม
สามสิบสี่ ที่มันใกล้
อื
milk แล้ว
ม
อ๋อ
ส่วนส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ milk เขาใช้ สามสิบห้า กัน แต่ใช้สี่สิบเอ็ด
อืม
อาลูก้า
อ๋อ
มันจะมี fat free ที่ดีกว่า และอะไรที่มันดีกว่า
เดี๋ยวออกไปข้างนอกมันจะมีเป็น
อืม
pop quiz นะ คือจะถามว่าช็อกโกแลตที่นี่อ่ะไว้กี่เปอร์เซ็นต์ milk กี่เปอร์เซ็นต์
อาลูก้าไงครับ
เออ อ่านชื่อ Brand
ค่ะ ลูกค้ามีบางท่านไม่ทานเหล้าทานเข้าไปก็อาจจะแบบมีความมึนนิดนึง
อืม
ก็มีค่ะ ถ้าชอบ dark น่าจะชอบเป็นตัวนี้มากกว่า
อืมฉันก็ว่าฉันชอบตัวนี้
อืม
เจฟน่าจะชอบอันนี้
ใช่ครับเอ้ยเราพอดีเลยมา แบบกินคนละแบบฝั่งเลย
หรือว่าจะเป็นครึ่งๆคะ
ไม่แยกไม่แย่งกัน
ผมเอาอ่า
ทุกคน
sapphire
ถ้าแนะนำเลย แนะนำว่าถ้าชอบกิน dark อยู่แล้ว ตัว dark ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะมันจะเปิด
กินทุกรสเลยเหรอคะ
เพราะมันจะเปิดอะไรครับผมอยากรู้ต่อเลย
dark หมายว่าต่อมรับรสมากขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เอ๊ะเปิดอะไรนะ เปิดอะไรนะเนี่ย
ขอขอสำเนียงหน่อย
นี่ค่ะ
Sapphire
เรียกซีเซียค่ะ
ผมเรียกอ๋ออ๋อ
มาค่ะขอเป็นอ่อมขอเป็น milky flavor with smooth
เฮ้ย
texture white chocolate thirty-four percent
ผมชอบเมื่อกี้ เมื่อกี้อาจทันมามันเรียกซีเฟียโอเคครับ
ขออนุญาตอันนี้รับเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้แล้วของเจน
เอาเอา sapphire ครับ